ยินดีต้อนรับสู่ธุรกิจคาเฟ่ Cute Bakery Cute Bakery เป็นคาเฟ่ขนมและเครื่องดื่มที่มีบรรยากาศเป็นธรรมชาติ สดชื่น ร่มรื่น พร้อมกับเค้กที่เป็นเอกลักษณ์ของทางคาเฟ่ ซึ่งเป็นเค้กที่ออกแบบและคิดค้นออกมาได้อย่างลงตัว เกิดขึ้นได้จากกลุ่มเพื่อนที่ชอบทานขนมหวาน และชอบทำคอนเทนต์ในโซเชียล ที่มีภาพและวิวที่สวยงาม จึงเกิดไอเดียเค้กในรูปแบบที่แปลกใหม่ โดยนำเอาผลไม้ตามฤดูกาลมาตกแต่งให้น่าดึงดูดและน่ารับประทาน โดยทางเรามีรูปแบบการจัดการธุรกิจดังนี้ หนึ่ง การจัดการหลังร้านที่เป็นระบบ สอง การบริหารจัดการร้านและการบริหารคน สาม การสร้างคอนเทนต์สื่อโซเชียล ทางร้านเรามีรูปแบบร้าน สอง รูปแบบ หนึ่ง ขนาดไซส์ S รูปแบบร้านน็อกดาวน์สไตล์มินิมอล เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการร่วมลงทุน แต่มีพื้นที่ที่จำกัด สอง ขนาดไซส์ M รูปแบบร้านสไตล์มินิมอล ตกแต่งด้วยบรรยากาศธรรมชาติ เหมาะสำหรับผู้ที่มีพื้นที่เพียงพอสำหรับการตั้งร้าน ท่านที่สนใจร่วมลงทุนในธุรกิจแฟรนไชส์ของเรา สามารถกรอกแบบฟอร์ม พร้อมแนบแผนที่ทำเลที่ตั้งที่ต้องการเปิด ผ่านช่องทางอีเมล และส่งสำเนา statement ย้อนหลัง หก เดือน ทางเราจะมีทีมงานพิจารณา และนัดผู้สมัครเข้าฟังรายละเอียดข้อมูลเกี่ยวกับแฟรนไชส์ จากนั้นเราจะแจ้งผลไปทางอีเมลผู้สมัคร หากผู้สมัครผ่านเกณฑ์ทั้งหมดจะได้รับเชิญลงนามสัญญาแฟรนไชส์และชำระค่าแฟรนไชส์ จากนั้นจะเป็นการดำเนินการตกแต่ง และรับการฝึกอบรมขั้นตอนต่างๆของการให้บริการ ทีมงานจะเข้าประเมินสถานที่ระบบงานหลังร้าน พร้อมสร้างโอกาสในการขาย ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ที่อีเมล cutebakery at gmail dot com หรือโทร ศูนย์สอง ศูนย์แปดศูนย์ แปดสองสองเก้า เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาท่านใดที่สนใจร่วมลงทุนในธุรกิจ Cute Bakery มาร่วมลงทุนได้เลยนะครับ เราพร้อมพัฒนาและเติบโตไปด้วยกัน